เพื่อน เราโดด นายโดดนะ
ไม่อยากรู้สึกผิดอะ เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วใช่ไหม
ไม่
เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วใช่ไหม
ไม่โดดเรียนแล้วก็ได้
ไม่รู้สึกผิดแล้ว
ใช่ เขาหมายถึงทาโร่อบกรอบที่มีแคลอรี่ต่ำก็เลยไม่รู้สึกผิด ทาโร่อบกรอบ
เฮ้ย ไม่มันเหรอ
ไม่มัน ไม่มัน
เราขอโทษ
คือ ไอ้ไม่มันเนี่ยมันแบบมันหมายถึง ทาโร่อบกรอบ ที่ไม่ทอดไงก็ไม่มัน ทาโร่อบกรอบ
เราอยากมีคุณค่าแบบนาย ทำไงอ่ะ
ไม่เลอะเทอะ
ไม่เลอะเทอะ ไม่เลอะเทอะเว้ย ขอบคุณนะเพื่อน
จะจบเรื่องอยู่แล้ว ยังไม่รู้อีกว่าเขาหมายถึงทาโร่อบกรอบ
ไม่เลอะมือจริงด้วย
ไม่เลอะเทอะไม่เลอะมือ
อร่อย
กรอบ มีโปรตีนจากปลาทะเลแคลอรี่ต่ำ กินได้เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเรื่อยๆทาโร่อบกรอบกรอบดีมีประโยชน์
มัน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 
ไม่มัน
ทาโร่อบกรอบกินได้เรื่อยๆทั้งเรื่อง